บรรยากาศเมื่อคืนค่ะ พระจันทร์เต็มดวง สว่างไสว คืนวันที่ 15 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 เพื่อนๆ และก็ทุกคนคงจะมีความสุขในวันลอยกระทง วันเพ็ญเดือน 12 พระจันทร์เต็มดวง มีความสวยงามมากๆค่ะ เจี๊ยบ monruedee ดูพระจันทร์เพลินๆ และอยากเก็บภาพบรรยากาศของพระจันทร์มาให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ พระจันทร์เต็มดวงในวันลอยกระทง สว่างไสวมีความสวยงามมากๆค่ะทุกคน เมื่อคืนคงจะมีความสุขในวันลอยกระทงกันนะคะ สำหรับเมื่อคืนเจี๊ยบก็อยู่ที่บ้านสวน มองพระจันทร์เต็มดวงอยู่ในบ้านสวนค่ะ มีความสุข ความสดใสได้เห็นแสงจันทร์ และก็ได้อยู่กับธรรมชาติ เจี๊ยบมีความสุขมากๆค่ะ และเชื่อว่าทุกคนก็ได้อยู่กับครอบครัว และก็มีความสุขในวันลอยกระทง ในคืนพระจันทร์เต็มดวง สว่างไสว เมื่อถึงวันลอยกระทง พระจันทร์ก็จะเต็มดวง และผู้คนก็จะทำกระทงไปลอยที่แม่น้ำกันค่ะ เมื่อคืน เจี๊ยบเชื่อว่าทุกๆคนคงจะไปลอยกระทงกันอย่างมีความสุขนะคะ ใครไปที่ไหนบ้าง ส่วนใหญ่ก็แต่ละพื้นที่ก็จะจัดงานลอยกระทงกันนะคะ ก็มีความสนุกสนานเพลิดเพลินกันไปของแต่ละพื้นที่ ในคืนวันลอยกระทง เป็นคืนวันเพ็ญเดือน 12 หรือวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ค่ะ เป็นวันพระจันทร์เต็มดวง และก็ได้เวลาออกมาลอยกระทงกันแล้วค่ะ เจี๊ยบก็มากับครอบครัว มีความสุขมากๆค่ะ ได้เห็นกระทงสวยๆ ที่ทำมาจากธรรมชาติ และคืนพระจันทร์เต็มดวง ก็จะเป็นช่วงที่น้ำหลากเต็มตลิ่งค่ะ โดยจะมีการนำดอกไม้ธูปเทียนหรือสิ่งของใส่ลงในสิ่งประดิษฐ์รูปต่างๆ ที่ไม่จมน้ำ เช่น กระทงเรือ แพดอกบัว และก็นำไปลอยตามลำน้ำ โดยมีวัตถุประสงค์และความเชื่อต่างๆกันค่ะ บางคนก็เชื่อว่าเป็นการขอขมาพระแม่คงคา ในคืนวันเพ็ญพระจันทร์เต็มดวง วันลอยกระทง พระจันทร์ก็จะส่องแสงสว่างไสวส่องประกายเจิดจ้า แสงสีตระการตาค่ะ